MARU SHOP บริการเติม Robux อันดับต้นๆของประเทศ มีบริการเติม Robux แบบโค้ดที่เข้าทันทีและ วี ไอ พี Server ไอ ดี Pass ใน rate สี่ถึงเก้า และบริการ gift อื่นอีกมากมาย สนใจลิงก์ใต้ล่างคลิปนะครับทุกคน สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมอ่าวันนี้เราก็มาเล่นเป็นคาวบอย อี พี ที่สองนะครับผมอยู่ใน Roblox The Wild West นะครับผมก็เล่นกับน้องเหมือนเดิมนะครับเป็น อี พี ที่สองนะก็เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะครับผมว่าเกิดอะไรขึ้นกับพวกผมบ้างนะครับในการเป็นคาวบอยนะ ไปไป
ไปเลย
let's go เออเอ้าตรงนี้เรามาถูกปะวะใช่ตรงนี้ปะ
โอ้น้ำน้ำ
พี่ไม่อ๋อเออใช่
ข้างหลังเออใช่ใช่ใช่
ข้างล่าง ลงได้อยู่ตรงนี้
ตรง
เห็นต้นกระบองเพชร <laughs> วันนี้พาทุกคนมาเก็บกระบองเพชรเพื่อสมานแผล ว้าย
โอ้ยโอ้โหขาม้านขาเหล็กหรือเปล่า
เกือบเกือบเกือบ เออ
เฮ้ยนี่ไง
นี่ไงระวังนุ้ยนี่นะครับกระบองเพชรที่สามารถบาดเราได้นะ
เฮ้ย โอ้โอ้โอ้เจ็บเจ็บเจ็บ
<laughs> เจ็บเลยแหละ อ่าขุดมานี่ต้นกระบองเพชรอันนี้เป็นคอนโดนางฟ้าหรือเปล่าเนี่ยต้นใหญ่ๆอย่างเงี้ย แล้วก็มีหูกระต่ายตรงนี้ด้วยนี่น่ารักมากหูกระต่าย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะอันนี้เก็บกระบองเพชรเพื่อรักษาแผลนะครับ
มันไหลกระบองเพชรไหล
เออเก็บกระบองเพชรเพื่อรักษาแผลนะครับแต่ว่าเวลามาเก็บนี่ก็ได้แผลจากกระบองเพชร ไม่ได้ยินมาข้างบนเฮ้ยพี่ว่ามีคนซุ่มจะซุ่มยิงเราด้วยพี่ว่านะข้างบนอ่ะมันจอดมาด้วยให้
เฮ้ยมันควักมันควักปืนแล้วมันควักปืนแล้วพี่
ใช่เหรอ นั่นไงพี่บอกแล้วเฮ้ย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 ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วแก๊งไหนวะ
โอ้ยเนี่ยนะไม่ใช่หนึ่งแต่ถึงสองเลยนะน่ะ
เหมือนจะโดนดักเล่นตอนเก็บกระบองเพชร
แก๊งชุดดำโจรทะเลทราย
โจรทะเลทรายเอาชิบหายแล้วหนีเร็วหนีเร็วมันจะปล้นกระบองเพชรจากเราพี่ว่ามันมันดูลาดราวอยู่เว้ยแล้วมันจะลงมาเล่นเราเชื่อไหม ใช่ปะวะ
หรือมันอาจจะ
นี่ไงนี่ไงมันเริ่มเริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มเริ่มแล้วเริ่มแล้ว
ผมดูก่อนว่ามันอยู่ เช็คก่อนไอ้ยผมอยู่ด้านหลังเนี่ยผมแอบหลังหินอยู่ผมจะดูว่ามันมีกี่คนเผื่อมีคนซุ่ม
เห็น ได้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 เห็นม้ามันไหมนั่นแหละมันอุ้ยมันเปิดพี่แล้วมันเปิดพี่แล้ว
เออมีหนึ่งสองสาม
สามอ่ะ
สามคน
มันเปิดพี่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 แป๊บนึงแป๊บนึง
ใช่ใช่ใช่
ทุกคนครับตอนนี้เราโดนปล้นขณะที่เก็บกระบองโอ้โห
โอ้
โอ้ โห
ผมต้องเปิดตัวพีไหมเนี่ยผมรู้สึกเหมือนผมยิงมันไม่โดนหรือเปล่า
ไม่รู้พี่ว่ามันต้องเปิดเราก่อนว่ะตัวพีอะ ไม่ได้ว่ะขึ้น friendly
อ๋อใช่ใช่ใช่ friendly friendly อาจจะต้องเปิดก่อน
ต้องดูว่าตัวไหนตัวไหนมันเปิดเราตัวไหน เออมันขึ้น friendly สองตัวละ มันยิงเราเพื่ออะไรวะมันขึ้น friendly เนี่ย เฮ้ยไอ้โดนไอ้ตัวขวายิงได้ตัวขวาเจ็บมากนัดเดียวตาย
ขวาไหนอ่ะ
ขวาขวาเนี่ยกำลังวิ่งไปละ วิ่งไปโอ้แม่ง
หนีหนีแล้ว
สามตัววิ่งหนีไปละเจ็บไปตัวหนึ่ง
ยิงมานะยิงมานะ
มันมีคนเปิดคนหนึ่งเว้ยแล้วคนไม่เปิดสองคนเนี่ยไอ้ไอ้พวกนี้ไม่ได้เปิดเออเปิดดวลนะครับ เออเอาดิ มาหาโจรดวลกัน
อืมราชา ราชาโจร
เออราชาทะเลทราย
ราชาโจรเวทโจรทะเลทราย
เอาดิเฮ้ยเฮ้ย
ก็มาดิครับก็มาดิครับ
ดูดีๆด้วยนะเผื่อมันล่อเรา โอ้ยเข้าเข้าตายไอ้เจ็บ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 เจ็ดสิบห้าตัวนั้นอะยิงได้ยิงได้
มันขี่ม้า
เห็นป่ะตัวที่อยู่อะ โอ้ไม่โดนทุกคนมันเจ็บแล้วมันโอ้ยมันหนีมาแล้ว
<laughs>
<laughs> มันหนีมาแล้วมันพี่ยิงมันเจ็บไปสองตัวมันเกือบตาย เฮ้ย
ราชาโจร
เออเอ้ยไปดิเอาเลยป่ะเอาเลยป่ะเราห้าวๆหน่อยน้องคิวเรามันมาหาโจร
ก็มาดิครับก็มาดิครับ
อย่าให้มันมาเล่นเราแบบง่ายๆแบบนี้เว้ยมันไม่แฟร์มันไม่แฟร์ ไปไปไปพวกเราไปนะครับโอเคทุกคนเดี๋ยวเรา
Let's go
เราใช้ปืนระยะใกล้นะตอนนี้ ขึ้นไปเอามัน
อ๋อโอเค
ต้องดูก่อนว่ามันรักษาตัวตรงไหนนะครับ
ผมว่าอาจจะหลังเนินนั่นแหละนะ
เฮ้ยเราขึ้นตรงนี้ได้
มันจะมีกระบองเพชรเหรอ
เอ่อกระบองเพชร
แต่มันเป็นโจรทะเลทรายน่าจะมีแหละนะ
โจรทะเลทราย
อืม
ไหนวะ
โอ้ยเนาะ
มันเหมือนกับถิ่นนี้เก็บที่เก็บกระบองเพชรมันหรือเปล่าวะแบบ เรามาแย่งกระบองเพชรมัน มีปะ
ไม่
ดูดูดูดีๆนะ หรือว่ามันกลับมา reset เนี่ยแถวนี้นี่ไง
โอ้โหแก๊งชุดดำนี่นะเอ้ย
นี่ไงนี่ไงโอ้ยเฮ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 ้ย
โอ้
เฮ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยว ตาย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 
เออตาย
ระวังระวังระวังกดกดยาด้วยกดยาด้วยกดยาพี่พี่เจ็บพี่กดยาก่อน แหมเอากระบองเพชรรักษาสมานแผล ไอ้นี่มาหาโจรที่มันตายไปแล้วที่จะปล้นเรานะครับ เดี๋ยวดูไอ้สองคนนี้ก่อนเพื่อนมันนะครับว่ามันจะทำอะไรเราปะ เฮ้ยโอ้เจ็บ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 เพื่อนมันเปิดแล้วเพื่อนเปิดพี่แล้ว เจ็บมากเจ็บมากจะตายแล้ว
คนไหนอะชุดน้ำตาลเหรอคือคนไหน
ตรงพี่ตรงพี่ตรงพี่เนี่ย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 
ข้างหน้าพี่นันน่ะเหรอ
ใช่จะตายแล้ว โอ้ยสับแบ็กอะไรตรงนี้สับแบ็กอะไรตอนนี้โอ้ย
โอ้โอ้ข้างหลังข้างหลัง
โอ้ย โอ้ยพี่ตาย
พี่นันโอ้ยทั้งตีพี่นันทั้งตีทั้งตี
เฮ้ยเดี๋ยวได้เมื่อกี้พี่แม่งสับแม็กนานไปหน่อย
โอ้โอ้โอ้ทั้งตีทั้งตีเลยอ่ะ
ระวัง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 พี่เดี๋ยวพี่ไปเกิดพี่ไปเกิดพุโตโรโดโดโรโดโดเอาเลยเอาเลยเดี๋ยวมา ไป
โอ้พี่นันทั้งสามคนเลยพี่
เลย ข้างหน้าข้างหน้าโอเคโอเคไม่เป็นไรมันออกไม่ได้มันยังออกไม่ได้ มันปล้นกระบองเพชรเราไปแล้วตอนนี้โอ้โหตอนนี้ได้เวลาเดือด โดนหนึ่งนัด
โดนโดนหนึ่งนัดเหมือนกัน
สวยสวยสวยน่าจะน่าจะวงแตกน่าจะวงแตก
สองนัดสองนัดเลยสามประมาณหกสิบ damage
โดนอีกนัดหนึ่งโดนอีกนัดหนึ่งคนละตัว
เออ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 
เจ็บเจ็บตายหนึ่ง กระบองเพชรเรายังอยู่ปะวะ
สวยสวย
มันต้องมีตัวหนึ่งที่อยู่ตรงนี้ไป ไม่ไปไหนวะ
ผมตายตรงนั้น นี่พี่นัน อืมกระบองเพชรผมนี่ไง
ตายตายกระบองเพชร
ขอคืน
<laughs> นี่แน่ศึกศึกชิงกระบองเพชร ตายหมดยัง
<laughs>
โอเคหมดสวย กระบองเพชร
ให้ผมแบ่งให้ไหมผมมีสิบเอ็ดอัน
เอามาเอามานิดนึงเอามาสี่พอละพี่มีสี่ แม่แม่แม่เผื่อเราใช้ยาเยอะ
มันมันแบ่งไงอ่ะ
เอ่อ ทิ้งมาเลยมันทิ้งเป็นก้อนไม่ได้อะสี่อะ
อ่ะผมเหลือหนึ่งอันโอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อืม
เจ็บเจ็บเจ็บหมายถึงพี่ระวังด้วยระวังด้วย
โอเค
เดี๋ยวพี่ขอปั๊มปั๊มกระบองก่อน เฮ้ยน้องคิวเอากระบองมาเยอะจังวะ
ไปฝั่งนู้นไปฝั่งนู้นฝั่งนู้น
เจ็บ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  เจ็บเจ็บ เจ็บเจ็บเจ็บตายโอ้
เจ็บเจ็บมาก
อู้ลอยเลย
เจ็บเก้า ตัวตัวปิวเลย
เฮ้ยโอ้อันนี้เราตี ตีตี้มันแตกไปแล้วอ่ะแหมเอาว่าเอาเรื่องเรารอดเรารอดตอนนี้เรารอด โอเค
เอ้ยวัยรุ่นทำไรอ่ะ
เอา มีการเต้นระบำ
สวยมาก
ไหนนะ
ถ้าตกวันหน้าจะไปเฝ้าพระอินทร์เลยนะ
น่าจะไปคุยกันนรกแล้ว <laughs> ตรงอย่างเงี้ย จมดิ่นลงไปนรกเลยแหละ เฮ้ยเราสามารถอุ้มมันได้ปะเฮ้ยพี่รู้แล้วปิดสวยๆเว้ยน้องคิวจับมันอุ้มแล้วก็ลงปล่อยมันลงนี้ได้วะเออเออเอาดิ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 
โยนลงไป เออ
เอาเร็วเลย ได้วะ
อ่ะ
เฮ้ยมันนอนอยู่มันนอนอยู่ต้องเปิดข้างหัวก่อนนะมีมีเชือกไหม
เชือกเชือกเชือกมีอยู่นะ
อย่าให้มันรู้อย่าพึ่งเดี๋ยวมันรู้เดี๋ยวมันรู้เออรู้ยัง เอาเร็ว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 เออตอนมันฝึกตอนมันฝึกนี่แหละ โอเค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 
จับเลยจับเลยจับเลย
เอาเร็วเร็วเร็ว เอาแล้วเอาแล้วโดนปล่อยแล้ว โคตรโหดร้ายแล้ว
ไปแล้ว
โคตรชั่วเลยตายเลยเหรอ
ตายเลย ตายเลย
ตายปะ
ตายแล้ว
โคตรชั่วเลยคนชั่ว
ผมได้เข้า
ทุกคนอย่าไปหาทำโดนสภาพเดี๋ยว
อย่า
โอ้ยแกล้งกูเล่นไปโอเคทุกคนก็สำหรับวันนี้ก็น่าจะเป็น อี พี ที่สองนะครับน่าจะตัดเป็นสอง อี พี นะครับก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับก็สำหรับคนที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับผมก็ถ้าอยากให้ทำอีกก็บอกกันได้นะครับโอเคครับการเป็นคาวบอยของเราสอง อี พี ก็ประมาณนี้นะครับอ่าก็เดี๋ยวให้น้องคิวบอกลาท่านผู้ชมนิดนึงนะครับก็น้องคิวอยู่กับผมดึกมากเล็ยครับ
ก ใครที่ชอบก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้ช่องนิวนันด้วยนะครับ
ใช่แบบกระแทกเลยใช่แบบกระแทก
กระทืบไลค์เลย
กระทืบเลยแหละฟาดไลท์เลยไหมแม่โอเคทุกคนก็ไว้เจอกันใหม่ละกันนะครับสำหรับวันนี้ บ๊ายบายบ๊ายบายโอ้ยเกือบโดดแล้วเกือบโดดแล้ว
Goodbye กายกูด
<laughs> ฆ่าคนอื่นไปเยอะแล้วอ๋อ
เพื่อ